มาดูรถรุ่นคุณปู่นะฮะสืบทอดจากคุณพ่อจะรอดไม่รอด โอ้โห โอ้โห โอ้โหตะลุ่มเลยนะครับโอ้จะน้ำ โอ้ โอ้ ดักจะน้ำ ไปสุดครับไปสุดครับพี่น้อง โอ้โห เจ้าตำนานรุ่นเก่ารุ่นพ่อฮะคันนี้ สุดจัดจริงๆย้ำย้ำพาซิ่งครับพี่น้องโอ้โห ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเหยียบถิ่นของท่านประธานนกนะครับวันนี้ก็อยู่กับทีมงานของป๋านกนะฮะ โอ้ เดี๋ยวไปทักทายทีมงานเขาหน่อย โอ้โห แคทเชพล่าสามหนึ่งสอง ดีนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นตะบัวนะฮะเป็นคนขับหรือเปล่านะ อ้าวสวัสดีครับ
เอาอะไรมาบริจาค
เยอะหน้าวะ นี่เนาะ งานป่านกนี่ก็มีเรื่อยๆนะฮะ ได้ยินว่าถมที่ตั้งห้าไร่นะพี่น้อง แต่ว่าน่าจะไม่เสร็จง่ายๆ แล้วแต่ฟ้าดินด้วยฮะเป็นคนกำหนด แต่ฝนตกก็ อวสานเลย แต่ฝนไม่ตกก็วิ่งเรื่อยๆฮะ บ่อก็อยู่ไม่ไกลนะแต่เส้นทางวิ่งก็ถือว่า พอวิ่งได้ สระแล้วก็บ่อลูกใหญ่มากอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้ดินทรายก็มี ดินเหนียวก็มี ถ้าถมที่ก็เลือกดินเหนียวฮะ เอ่อถ้า จะถมหรือว่า โปะหน้าก็ต้องใช้ดินร่วนดินทรายนู่นนะฝั่งนู้นก็มี โอ้มีเลือกหลายอย่างเลยฮะ โอ้ หลายคันเลย เจ้าหน้าปลาดุกใหญ่ก็มานะปลาดุกขาดสารอาหารครับคันนี้ฮะ หัวใหญ่ หัวใจกึ่งไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบห้าแรง แรงใช้ได้เลยคันนี้ เอ่อน่าจะเป็น หก เอ็ม เอ่อหกสิบนะ ถ้าจำไม่ผิด หรือว่าหกสิบเอ็ดผมไม่แน่ใจตัวนี้เป็นกึ่งไฟฟ้านะฮะ หน้าปลาดุกขาดสารอาหาร <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไรมากนะฮะก็มาถ่ายทำให้ทีมงานหรือว่า เอฟ ซี ที่คอยติดตาม จริงๆได้ดูได้ชมกันนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แวะเวียน ไปเยี่ยมไปชม ไปทางโน้นบ้างทางนี้บ้างฮะอย่าไปซีเรียสนะฮะอย่าไปคิดมาก ถึงเราจะมาเล่นด้วยแล้วก็มีของติดไม้ติดมือมานะ ไม่ได้มามือเปล่านะฮะ เดี๋ยว จะมีคนว่าเราเอ่อคุยหรือว่ามีแต่น้ำลายนะทุกคนนะ ก็ขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจด้วยนะฮะ ไป รถทีมงานจันหน่อย เป็ดก้าแปดสี่เหมือนกัน ทางขึ้นก็สบายฮะ ไม่หนืดเท่าไหร่ แต่รถย้ำๆนี่ต้องเหยียบส่งหน่อยฮะเพราะเครื่องเล็ก ควันก็จะจุกตูดนิดนึง แต่สำหรับเครื่องใหญ่ๆก็ถือว่าบอกคันนี้ สบาย โอ้ เยอะมากเลย สระลงนี้ดิน น้ำด้วย นู่น ยังขุดได้อยู่อีกชั้นหนึ่งสองชั้น แต่ฝนไม่ตกนะ อันนี้แกตะบัวน่าจะขุดหลุมไว้ให้รับน้ำนะหลุมตรงนู้นนะ เพราะว่าถ้าโอกาสมาทางนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้ น่าจะขุดหลุมตรงนู้นไว้รับน้ำเวลาฝนตกมานะ ดินนี้ก็มีดินทรายเหมือนกันนะฝั่งนู้นนะสวยเลย โอ้ข้างบนนี้ดินทรายล้วนๆเลยครับ โอ้มีทั้งทรายขาวทรายดำเลย ตะบัวก็น่าจะเปิดน้ำนะร่องน้ำ โอ้ โอ้ ตอนนี้ทำงานคล่องตัวมากเลย อันนี้ก็เก่านอกเหมือนกัน แคทสามหนึ่งสองดีแคทเทปล่า เจ้าแมวป่าของท่านประธานนกนะฮะ ก็เป็นทีมงานในอำเภอบ้านกรวดนี่แหละครับ เจ้านายยักษ์อันนี้ก็แปดสี่เหมือนกันนะฮะ ทีมงานของประธานนกเนี่ยจะมีรถร่วมนะมันเหมือน เอ่อมูลนิธินะฮะ ก็ยามใดที่ท่านใดไม่มีงานก็สามารถมาวิ่งร่วมได้นะฮะ แต่ก็ต้องดู หลายๆอย่างด้วยนะไม่ใช่ว่ามาก็มานะฮะดูหลายๆอย่างด้วยฮะ ก็นี่แหละวิ่งร่วมประมาณ หกเจ็ด คัน ก็มีรถ ในสังกัดอยู่ สามสี่ คัน แต่ก็วิ่งไปจำมาร่วมวิ่งไปจำ มันสองสามคันนะ ประมาณนี้ คันเหลือง ก็ยังอยู่นะฮะคันนี้เพิ่งไปเปลี่ยนคัดมา คันโน้นก็น้อยโพไซฮะอันนี้ก็แม็กตีนผีสปริง สปริงไก่ โพสุดท้ายเลยเหรอ สุดท้ายเลย โอ้ย นะ นี่จุ้ยกี่รถเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถของเซียแม็ก แม็กซิ่งสปริงโท สปริงโทนะฮะ มันไม่ตึงมันโท พอเหยียบไปนี่เบาวิว <laughs> ร็อกกี้ร้อยเก้าห้าพลังสปริงโทนะฮะ ก็วิ่งกันอยู่ หกเจ็ด คันวันหนึ่งก็ได้อยู่นะฮะ ประมาณสิบกว่าเที่ยวอยู่ที่ว่าความกระตือรือร้นของคนขับนะฮะ ว่าจะมาเช้ามาสาย ก็พอได้ทำงานนะช่วงนี้หน้าฝน ก็ดีกว่าจอดไม่มีงานนะฮะแต่จอดก็ไม่มีรายได้นะฮะ อย่างน้อยก็วิ่งไปเหลือสักสี่ห้าร้อยก็ยังดีฮะก็จะเป็นเกือบทุกทีมงานละฮะ ก็บางครั้งก็ต้องกราบขออภัยนะพี่น้องนะที่มี หรือว่าถ่ายทำคลิปที่มีเนื้อหาสาระค่อนข้างน้อยนะฮะ แต่ก็อยากจะนำเสนอหรือว่าถ่ายทอดนะ การทำงานของทีมงาน อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนหลายๆท่านก็ต้องขออภัยณที่นี้นะฮะ ก็ยังว่าก็เหมือนท่านทำกับข้าวนะพี่น้องเนาะบางคนชอบเปรี้ยวหวานเค็มไม่เหมือนกัน ก็ยังไงก็ขอให้เลือกกินเลือกบริโภคนะฮะ ยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยฮะ อาจจะมีเนื้อหาสาระอันน้อยนิดนะแต่ก็เต็มใจนำเสนอนะฮะทุกคน โอ้ รถลอซิกิ โอ้วาวซิงสปริงโทไปแล้วฮะ ไปแบบโทโทนะฮะ เสียแม็ก ฮ่อฮ่อฮ่อ รถแรงแห่งบ้านปราสาท เสียกิตีนผี <laughs> ฉายาใหม่ จากอู่ซอการช่างชุมพลบุรีนี่ฮะ อย่างโลเหมือนเดิม นะได้แล้วคนละสองสามเที่ยวฮะ ก็ รถแรงแห่งบ้านปราสาท ของทีมงานประธานนก นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวลากันเพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ อาจจะมีเนื้อหาสาระอันน้อยนิดนะฮะแต่ก็เต็มใจที่จะนำเสนอ ก็ยังไงก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับจากคลิปนี้สวัสดีครับ